โอเค เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันก่อนก็คือกองทุนกองใจนะครับ วันนี้ก็อัปเดตกันเรื่องของคุณทรัมป์นี่แหละนะครับ มาดูว่าผลกระทบเป็นไงบ้าง สวัสดีครับเต้
อ่าสวัสดีครับพี่มนชัยนะถ้าเห็นช่วงแรกไบร์ทน่าจะเกริ่นไปแล้วนะฮะว่าคร่าวๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ทีนี้เนี่ยเรามาดูนะฮะว่าแต่ละประเทศที่เรามองว่าเป็นประเทศหลักๆ ประเทศเอเชียเนี่ยภาษีเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าจีนเนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมถ้าอาจจะดูเพิ่มไม่น้อยนะแต่รวมของเดิมแล้วเนี่ยเขาเยอะนะครับเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กูเพิ่มอีก ยี่สิบ เวียดนาม สี่สิบหก ไต้หวัน สามสิบสอง ญี่ปุ่น ยี่สิบสี่ อินเดีย ยี่สิบหก ต้องบอกว่ากลุ่มประเทศที่เรียกว่าคู่ค้าสำคัญเนี่ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มเยอะกว่าที่เราคิดกันไว้นะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าผมเชื่อว่าอันนี้เนี่ยตัวของภาษีเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองรอบเนอะ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเอฟเฟกต์เลย ส่วนอีกส่วนก้อนที่เหลือเนี่ยคือวันที่เก้านะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าช่วงเวลาที่เขาให้ตรงนี้เนี่ยคือช่วงเวลาของการเจรจาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะฮะดังนั้น ถามว่าระยะสั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างแน่นอนฮะสินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลกเนี่ยปรับตัวลงนะครับแล้วก็เรามองเป็นสาม scenario นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ scenario แรกแบบ worst case scenario การเจรจาไม่เกิดขึ้นนะครับสหรัฐเก็บภาษีทุกคนตาม rate ที่เราเห็นเลย งานนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าโดนปรับประมาณการลงเยอะนะฮะค่อนข้างน่ากลัว ส่วนสหรัฐเองเนี่ยเงินเฟ้อนี่พุ่งกระฉูดแน่นอน
อืม
นะครับแล้วก็ราคาสินทรัพย์เสี่ยงนี่ดิ่งนะฮะส่วนทองคำน่าจะพุ่งไปได้ไกลกว่านี้
อืม
นะเพราะทองเพราะว่าเงินเฟ้อเศรษฐกิจโลกนี่คืออาการหนักเลยถ้าเป็น scenario นี้นะฮะแต่ว่ากรณีฐานที่เรามองเนี่ยต้องว่าอันนี้เป็นวิวของทางผมเองนะ
อืม
เพราะว่าการเจรจาเนี่ยน่าจะบรรลุได้ก่อนที่เส้นตายนะฮะแล้วก็ประเทศพันธมิตรหลักๆของ ยู เอส เนี่ยพวกของญี่ปุ่นเกาหลียุโรปพวกนี้เนี่ยน่าจะสามารถรักษาฐาน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ได้
อืม
เศรษฐกิจโลกก็คงยังต้องปรับลงอยู่สินทรัพย์เสี่ยงที่ปรับลงเนี่ยก็น่าจะเริ่มสร้างฐานได้แล้วก็ทองคำทรงตัว
แต่แค่ว่ากำลังงงว่าเขาจะคุยกันได้ครบในก่อนวันที่เก้าได้ไงประเทศขนาดนี้
ผมเชื่อว่าเขาคงให้เป็นเขาเรียกว่า the worst deal มา
อืม
ตามภาษาคุณทรัมป์เนี่ยเขาเรียกว่าปกติการเจรจาเนี่ยยิ่งเราจำกัดเวลาคู่เจรจาเท่าไหร่
อืม
ดีลที่เราให้เนี่ยยิ่งแย่เท่านั้นนั้นผมเชื่อว่าทุกคนอาจต้องแบบเจอดีลแย่ๆเท่าไหร่
อืม
นะส่วนในกรณีที่บอกว่าเป็น best case เนี่ยการเจรจาเนี่ยบรรลุได้หมดคู่ค้าทั้งหมดรักษาฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ได้แต่เศรษฐกิจโลกยังต้องปรับมาการลงอยู่ดี
อืม
นะสินทรัพย์เสี่ยงน่าจะ rebound เพราะตอนนี้เนี่ยแต่ละที่รับรู้ปัจจัยลบไปเต็มๆเลยญี่ปุ่นเนี่ยเปิดมาลบไป
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ rebound มาบ้างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ทองคำอาจจะต้องปรับฐานนะเพราะรับรู้ปัจจัยต่างๆไปเยอะแล้วแต่ถามว่า scenario นี้อือ
อืม เห็น ล่า ล่าสุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์เหมือนจะลบไปพันจุด
ใช่คือทุกคนเนี่ยตอนนี้มองเป็นกรณีเขาเรียกว่าค่อนข้างอยู่ในระหว่าง worst กับกับ base แล้วกันนะ
อืม
best case ที่ผมว่าโอกาสยาก
อืม
นะครับ แล้วก็ทีนี้ถามว่าอะไรจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาพวกสินทรัพย์เสี่ยงพวกหุ้นกลับมาได้ หนึ่งเลยนะฮะ สหรัฐกลับท่าทีนะครับ หยุดทำสงครามการค้าทั้งโลก อันนี้โอกาสมองน้อยมาก
อืม
นะ เพราะว่าคุณทรัมป์พูดชัดเจนทุก policy ของเขาเนี่ย ตั้งต้นด้วย tariff และ trade war นะ ดังนั้นผมว่า scenario นี้ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ scenario ที่สองที่จะทำให้ตลาดหุ้นโลกฟื้นตัวได้คือ ประเทศกลุ่มหลักๆเนี่ยมีการรวมตัวจับกลุ่มเพื่อมาเจรจาการค้ากับทรัมป์ นะ ถ้าเป็น scenario นี้ได้เนี่ย ตลาดหุ้นโลกก็มีโอกาสฟื้นตัวในกลุ่มที่จับกลุ่มกันได้
อืม
นะฮะ แล้วก็ scenario ที่สามคือสหรัฐมีการเรียกว่า กลับมาเจรจากับชาติพันธมิตร แต่ว่ายังทำสงครามการค้าต่อกับคู่แข่งเช่นจีน ผมมองว่า scenario สองกับสามเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูง นะฮะ เพราะว่า scenario หนึ่งเนี่ย มันเป็นเรียกว่า ขัดกับทุก policy ที่ทรัมป์ว่ามา แต่สองกับสามเนี่ยถามว่าโอกาสให้สิ่งไหนเกิดขึ้นมากกว่าเนี่ย มองว่า scenario ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างก้ำกึ่งเลย แต่ให้น้ำหนักทางสามมากกว่าเล็กน้อย
อืม
นะ เพราะถ้าเกิด scenario สองขึ้นมาเนี่ย ยู เอส ในระยะยาวคือเหนื่อยแน่นอน กระแสเรียกว่า de-dollarize เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบโดยธรรมชาติเลย นะ
ใช่
เพราะไง trade war ถ้ามันเปิดมาหนักขนาดนี้แล้ว คนก็บอกได้แกซัดชั้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จัดมาอย่างนั้นขายของแกไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ครับ โอเค ถามว่าตอนนี้เนี่ยสินทรัพย์อะไรเป็นที่เรียกว่าเราควรอยู่ตอนนี้นะ
อืม
ต้องบอกว่าสินทรัพย์พวกของกลุ่มตราสารหนี้
อืม
ใครมีสินทรัพย์เสี่ยงอยู่เยอะเนี่ย มีหุ้นอยู่เยอะ ขายสลับพอร์ตมา ถามว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยปลอดภัยไหม ทองคำเนี่ยผมว่ามองตอนนี้เป็นกึ่งเก็งกำไรมากกว่า
อืม
เพราะต้องบอกว่าทองคำเองก็เป็นหนึ่งใน best performer ของปีนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสถานการณ์ trade war สงบลงเนี่ย ผมว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ทองจะพักฐาน
อืม
ตอนนี้เป็นขาขึ้นอยู่ ยิ่งสถานการณ์บานปลายตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้น ใครอยากเก็งกำไรสั้น ก็ตอนนี้ผมว่าทองคำเก็งกำไรสั้นได้ แต่ไม่ใช่ในฐานะสินทรัพย์หลบความเสี่ยง
อืม โอเคอย่างงี้ตอนช่วงนี้เราควรจะ รออีกนิดหนึ่งเนาะ
ใช่ ผมว่าวันที่เก้าเนี่ยก็เป็น key point สำคัญแทนแล้วตอนแรกเราดูวันที่สอง
อืม โอเค
ตอนนี้ key ใหม่คือเก้า
อืม
ถ้าใครอยากลดความเสี่ยงตอนนี้หลบมาอยู่พวกของตลาดเงินก่อน
อืม
แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้เงินไหลเข้าตลาดบอนด์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคุณชัย
ใช่ yield มันหายไปเยอะเลย
ใช่ แบบในประเทศเหมือนกัน เห็นข่าวหลายๆกองตอนนี้บอกว่าของเริ่มขาด
อืม อืมโอเคได้ได้ครับขอบคุณเต้นะครับอัปเดตกัน
ได้ครับ ครับ
สวัสดีครับ